เก่งเว้ย ตะมิก เป็นว่ามันลิง เอาใส่แก้มไว้
ออกนะ แก้มน้ำปากนี่ออก
กินแต่ขนม
โอ้ อาหารหลาย ยุบ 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 นั่น ลาบเต้าน่ะ ลาบเต้าน่ะ โอ้ย อาตมายังยุบบักหลายเลย
สั่นอยู่บ่หลวงพ่อ
สั่นอยู่ เออ เป็นอยู่หั่นละ อันผู้ใดได้อันผักหนอกมาว่าคืออ่อนดีแท้ ของเลื่อนบ่
ไปส่งข่าวบอกว่า พ่อประกาศกับพ่อใหญ่เป่าเพิ่นไปล้างสมองกันได้แล้ว พ่อใหญ่เป่านั่นน่ะ
โอ้
เอาเมียใหม่ เมียใหม่แต่บ่ทันได้ไปไสจักเทื่อครับ
โอ้
เอามาทางเราในร้านเราดื้อ
ผู้บ่าว ผู้บ่าวก็ธรรมดาแหละ ผู้สาวก็หอมจัง
หาเงินให้เขาได้ คันได้ผู้สาวใหม่เนี่ย
มันสิละ มันสิเหลือหลาย
อยู่ลูกมันเต้าอยู่นี่
อ่า
บ้านเขายายเคนที่จะหาคนมานึ่งข้าว
อันนั้นบ่จักเจ้าของ อันนั้น อันนั้นคนหลง คนหลงทีปอันนั้น ไม่ มันล้างบ่ดี ล้างบ่ดี มันล้างไอ้ ล้างบ่ดี ล้างตัวมันซอดมันบ่ออก มักอะโล มันต้องเอาอันทินเนอร์มาล้างอีหลีหลอได้นั่น ขี้เขม่ามันเข้าไปอยู่ในหั่นน่ะ มันก็จักหน่อยก็ซอดอีก จักหน่อยก็ซอดอีกนั่น เออ เอามาลาบโลด เอามาลาบโลด เว้าอีหลี มื้อนี้สันข้าวแซ่บเด้อมื้อนี้ ลาวเอา ลาวเอา ผักเบิด ผักเบิดบักหลายนั่น
แล้วเด้อ สี่ ห้าสี่เพิ่นละบ่
ยัง ที่เขาจังได๋ จังให้โอกาสไม้มันแห้งจักหน่อยนะ
กินคนกับผักนี่มันจังแซ่บ
เขาก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆ ล่ะ
ค่อยเฮ็ดไป ใครจะมาได้ นานแล้ว ดีแต่ว่าได้
ก็อาศัยฆราวาสญาติโยมไม่ออก พอออกนี่ล่ะ เป็นสร้างเป็นหยังก็ซอยทั้งแฮง ซอยทั้งทุกอย่างทุกแนวหั่นน่ะ จตุปัจจัย
เอาขึ้นจักโมงเว้ย เอาขึ้นรถที่เขาเมื่อก่อนเนาะ
ไม่ก็บ่าย 3 บ่าย 4 พุ้นแหละเนาะ
อยู่จนแล้ว
บ่าย 2 ยกแรกบ่าย 2
มาหาบ่ายบอกก้อย อยู่จนแล้วว่านี่
นั่งยกเขาก่อนเมื่อว่า
บ่าย 2 กว่าแล้วนั่น บัดนี้ เอ้า ก็แล้วไว้ถ้าอิ่ม อิ่มล่ะ นิกกี้อิ่มแล้ว
2 โมงครึ่งกัน
ว้าย ออกไปที่เจ้าก็ซ้ำ ขนาดคู่มื้อคู่มื้อยังก็ซ้ำนี่แหละ